FUJI ครับวันนี้จะพูดถึงเรื่องน้องสาวไม่กระชับฉี่รั่วฉี่ขาดตอนผู้หญิงบางคนหัวเราะ <laughs> ปึ๊ดฉี่ออกมานิดหนึ่งโรคนี้วัยรุ่นตอนนี้เป็นเยอะขึ้นครับคนที่คลอดลูกแล้วและวัยทองกล้ามเนื้อส่วนนี้จะลดลงครับแล้วจะดีขนาดไหนถ้าคุณกระชับอยู่แล้วมีความกระชับขึ้นมาอีกเรียนรู้ไว้เพื่อสามีของคุณเขาจะได้ติดคุณเรื่องนี้ไม่ค่อยมีคนมาสอนเพราะเป็นเรื่องเซนซิทีฟแต่มันเป็นประโยชน์ต่อคุณมากๆเลยเรียนรู้ไว้เพื่ออนาคตของคุณไปดูกัน เหมือนเดิมครับวันนี้คุณหมอทาคาชิซาโตรุนะครับซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องทางเดินปัสสาวะของผู้ชายและผู้หญิงท่านเป็นผอ.ของมหาวิทยาลัยนิฮอนไดยากุอิตาบาชิเบียวอินและนี่ก็คือครับเนโอโดคัตสึคิงนะก็คือกล้ามเนื้อที่เอาไว้อั้นฉี่หรือมีการเบ่งฉี่ส่วนตรงนี้ครับเป็นโคสึบังเทกิงครับเป็นกล้ามเนื้อเกี่ยวกับความสามารถของการบีบตัวของช่องคลอดและก็ความสามารถของการบีบตัวของทวารกล้ามเนื้อส่วนนี้ใช้เยอะครับคนแข็งแรงนะครับจะมีความสามารถในการบีบและก็ยืดหยุ่นได้ดีนะครับแต่คนที่ไม่แข็งแรงก็จะมีความสามารถที่อ่อนแอลงไปเรื่อยๆนะฮะในที่สุดก็อาจจะมีการฉี่ราดหรือนะฮะมีการอึราดด้วยเช่นกันนะครับโดยเฉพาะสุภาพสตรีนะฮะกล้ามเนื้อส่วนนี้จะอ่อนแอไปเรื่อยๆตามอายุขัยครับแต่ถ้าเรามีการฝึกซ้อมบ่อยๆกล้ามเนื้อเราก็จะแข็งแรงเหมือนเป็นนักกล้ามครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่มีการบอกเราให้กินสมุนไพรแล้วทำให้อวัยวะกระชับเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งแต่เป็นส่วนที่น้อยมากครับถ้าเราไม่มีการบริหารนะฮะแล้วกล้ามเนื้อเราจะกลับคืนมาได้ยังไงครับเราจะมีการบริหาร2ส่วนนี้ได้อย่างไรซึ่งมีอยู่3ขั้นตอนง่ายๆเลยครับอันที่1นะครับอันนี้เขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับแปลเป็นภาษาไทยเลยนะครับว่าให้นั่งตัวตรงแล้วเอาหลังเนี่ยพิงกับเก้าอี้นี่คือข้อที่1นั่งแบบสบายๆเลยนะครับขั้นตอนที่2คือการกางขานะกางขาของเราเนี่ยให้ห่างพอกับไหล่ของเราแล้วก็ relax ไว้นะครับ relax ไว้ครับนี่คือเบอร์3นะครับเขียนว่าไงครับให้ใช้กล้ามเนื้อ2ส่วนนะครับส่วนที่1ก็คือการนะฮะฝึกในการที่จะขมิบรูทวารครับคุณหมอบอกว่าวิธีการขมิบรูทวารนะฮะก็คือการทำแบบไหนก็คือบางคนอาจจะคิดไม่ออกนะครับก็คือให้จินตนาการว่าเวลาเราปวดตดก็ให้เราอั้นตดไว้เนี่ยเวลาเราอั้นตดไว้เนี่ยเราจะขมิบรูทวารตรงนี้เราอั้นรูทวารโดยการเหมือนกับการอั้นตดครับ10วิเริ่มเลยครับ1 2
3 4 5 6 7 8
9 10ปล่อยนะฮะอย่างนี้ก็คือการขมิบรูทวารครับขั้นตอนที่2นะครับก็คือการนะฮะขมิบรูท่อปัสสาวะครับการขมิบรูท่อปัสสาวะนี้ก็คือการอั้นฉี่ฝึกขมิบรูท่อปัสสาวะ10วินาทีเช่นกันครับพร้อมไหมครับเริ่มครับ1 2
3 4 5 6 7 8
9 10ปล่อยนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือการขมิบรูท่อปัสสาวะกับขมิบรูทวารพร้อมกันครับเสริมเข้ามาอีกหน่อยครับนี่คือท่าของการเอามือแปะวางไว้ที่ท้องครับเอามือวางไว้ที่ท้องทำไมถึงให้เอามือวางไว้ที่ท้องนะครับก็เพราะว่านะฮะคนส่วนใหญ่นะครับเวลาเราขมิบเนี่ยเราจะใช้กล้ามท้องแต่เราห้ามใช้กล้ามท้อง จำไว้ครับห้ามใช้กล้ามท้องถ้าใช้กล้ามท้องเราจะไม่ได้ฝึกหูรูดของทวารกับหูรูดของท่อปัสสาวะครับดังนั้นให้เราเอามือวางไว้ที่ท้องเพื่อเช็คว่าเราใช้กล้ามท้องอยู่หรือเปล่าลองอีกทีดูครับทำพร้อมกันเพื่อนๆจะได้สัมผัสกับความรู้สึกถ้าเราไม่ทำพร้อมเราจะไม่รู้สึกทำพร้อมกันเราจะเข้าใจขมิบรูทวารกับขมิบรูปัสสาวะพร้อมกันครับ1 2 3 1 2
3 4 5 6 7 8
9 10โอเคผ่อนคลายครับเริ่มแรกๆนะก็จะมีรวบรวมคำถามนะครับที่คุณหมอบอกมานะครับคำถามก็คือว่าหายใจไปด้วยได้ไหมคำตอบคือหายใจไปด้วยได้ครับต้องหายใจไปด้วยนะครับแล้วก็ผ่อนคลายอย่าเกร็งกล้ามท้องครับในตอนแรกเพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยรู้สึกเราไม่เคยขมิบส่วนนี้มาก่อนเราก็จะไม่ค่อยเข้าใจนะพอเราชินแล้วเราเก่งขึ้นเรื่อยๆเราจะเข้าใจครับแล้วต้องทำวันไหนครับคำตอบคือวันหนึ่งให้ทำ60 ครั้งฮะ60 ครั้งเชียวเหรอดูเหมือนจะเยอะใช่ไหมครับทำ60 ครั้งครั้งละ10 วินาทีพอครบ10 วินาทีแล้วเราผ่อนคลายแต่ไม่จำเป็นจะต้องทำ60 ครั้งต่อเนื่องครับก็คือ1ชั่วโมง5ครั้ง1ชั่วโมง5ครั้งก็ได้ครับไม่จำเป็นที่จะต้องทำทีเดียว60 ครั้งรู้ตัวขมิบไปรู้ตัวขมิบไป60 ครั้งแค่10 วิเท่านั้นนะครับคุณหมอก็บอกครับว่าภายใน2 อาทิตย์นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงเลยรวมถึงเรื่องนะฮะฉี่ราดฉี่ไม่แรงหรือบางทีนะฮะกลางคืนเนี่ยเราต้องไปฉี่บ่อยๆพวกนี้นะจะทำให้เรานะฮะมีแรงอั้นฉี่เวลาเราหัวเราะฉี่ก็ไม่รั่วด้วยนะครับรวมถึงนะการกระชับของน้องสาวของคุณด้วยครับไปลองฝึกดูครับก็ถ้าได้ผลยังไงก็ฝากแชร์ด้วยครับแล้วมีผลวิจัยออกมาครับว่าภายใน10 อาทิตย์จะมีความแข็งแรงกลับคืนมาได้ถึง 92% เลยเห็นไหมครับว่านะฮะการกินสมุนไพรกินยาอย่างเดียวไม่สามารถทำให้แข็งแรงได้ครับเราต้องมีการฝึกซ้อมกล้ามเนื้อของเรากล้ามเนื้อเราจะกระชับหรือไม่อยู่ที่การฝึกของกล้ามเนื้อของเราครับลืมบอกไปครับวิธีการฝึกนี้สำหรับผู้ชายจะทำให้น้องชายของคุณแข็งแรงและทนทานด้วยครับข้อควรระวังครับถ้าคุณฝึกกล้ามเนื้อในผิดที่คุณก็จะได้กล้ามเนื้อในส่วนที่ผิดต้องใช้ส่วนที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ให้เป็นนะครับฝึกบ่อยๆฝึกบ่อยๆคุณจะเข้าใจในการบริหารกล้ามเนื้อของคุณครับจริงๆแล้วมันจะมีการ training หลายๆส่วนหลายๆตอนมากเลยครับเช่นนะฮะส่วนที่เวลาคุณฉี่อยู่เนี่ยให้คุณตั้งใจอั้นมันเลยนะฮะเคยเห็นไหมเวลาฉี่อยู่นะฮะแล้วคุณอั้นฉี่ทันทีเนี่ยมันจะหยุดยากครับแต่ถ้าคุณฝึกบ่อยๆเวลาฉี่อยู่แล้วคุณอั้นระหว่างทางเนี่ยจะทำให้คุณแข็งแรงด้วยนะครับใครต้องการ step ที่มันแข็งแรงกว่านี้ครับก็คือการเวลาที่คุณฉี่อยู่นะคุณอั้นระหว่างทางเลยดูนะว่าคุณอั้นได้ขนาดไหนมาแชร์มาเล่าเรื่องที่คุณได้ผลลัพธ์มาให้พวกเราฟังด้วยครับเพราะเพื่อนๆหลายคนจะดูผลลัพธ์กันอยู่เป็นการรวบรวมข้อมูลเพื่อนๆจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับแต่นะครับคนที่ยังไม่ชินมีข้อที่ต้องระวังให้ดีในระหว่างที่คุณฉี่อยู่แล้วคุณอั้นฉี่กระทันหันนะฮะบ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้ไตคุณมีปัญหานะครับต้องระวังให้ดีครับแนะนำในการฝึกขมิบรูทวารกับรูฉี่ขมิบอย่างเดียวก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งไปอั้นฉี่นะครับจะทำให้ไตของคุณเสื่อมเสียได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้อย่าเพิ่งไปทำถามว่าข้อมูลนี้ได้มาจากไหนก็คือการครับเดิมทีคุณหมอเขาใช้กับคนที่ฉี่ราดอึราดก็เลยมีการ training แต่ส่วนนี้ทำให้น้องสาวแข็งแรงขึ้นทำให้น้องชายแข็งแรงขึ้นก็เลยเอามาใช้กับการ training มีคนมาถามว่าเหตุผลของการทำวิดีโอของผมนี่ทำเพื่ออะไรเดิมทีผมทำวิดีโอนี้ไว้เพื่อนะครับเพื่อนๆพ่อแม่ญาติพี่น้องแต่พอทำไปทำมาก็คิดว่ามันเป็นประโยชน์ต่อทุกคนก็เลยมีการเผยแพร่ให้ทุกคนได้เห็นกันแล้วไม่พอข้อมูลพวกนี้ไปเอามาจากต่างประเทศซึ่งบางทีผมยังไม่เคยเห็นนะฮะมีการสอนในประเทศไทยผมก็เลยจะเอามาแชร์นะครับมีผลวิจัยอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยครับเราเรียนรู้เรื่องสุขภาพเนี่ยมันจะติดตัวเราไปตลอดชีวิตครับร่างกายเราจะอยู่กับเราตลอดชีวิตครับ
เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปของผมทุกคลิป 1. ให้กดติดตาม 2 ให้กดทั้งหมด ทุกครั้งเพื่อนๆก็จะเห็นคลิปของฟูจิในการ on air ทุกครั้งครับ
บวกกับนะฮะข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องอาหารเสริมที่ยังไม่ค่อยมีในประเทศไทยหรือเรื่องยาต่างๆนะครับอาจจะเผยแพร่ในเพจสีฟ้า สีแดง หรือสีดำไม่ค่อยได้นะครับดังนั้นเราจะมีการอธิบายหรือพูดใน LINE นะครับก็คือเพื่อนๆ add มาที่ LINE เวลามีข้อมูลอะไรที่นะเผยแพร่ไม่ได้จะมีการมาเผยแพร่ใน LINE ครับขอให้เพื่อนๆสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็เอาข้อมูลนี้ไปแชร์ให้กับคนรักของคุณถ้าอยากให้คนรักของคุณมีสมรรถภาพที่ดีนะครับลองแชร์ให้เขาดูก็ได้ครับเขาจะได้บริหารส่วนนั้นที่เป็นประโยชน์แล้วไม่พอครับมันเกี่ยวกับเรื่องฉี่รั่วอึรั่วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนครับแล้วเจอกันครับ